ตอนแรกผู้ชายขับมา
ผู้ชายขับมามันหันซ้ายหันขวาผู้หญิง
ผู้หญิงอะ
นั่งนั่งใส่หมวก
อ่า
หน้านี่จะน่าจะส่องได้นะ ซูมเออน่าจะซูมได้นี่หน้าหน้าหน้านี่หน้าหน้าคนขับ
มามาคอยคอยคอยซุ่มในเครื่องเตอร์นะ
อ่าหน้าคน
เอาต่อนะ
อ่าปล่อยไปเลย
ผู้หญิงนี่น่าจะเห็นตอนเลี้ยวหัวนี่นะ
อืมผู้หญิงนี่ชัดเลยผู้หญิงนะ
ชัดเลยใช่ไหม
ชัดเลยผู้หญิงนั้น
ใส่ใส่เสื้อเสื้อแบบมีหู
อ่า
นี่เห็นป้ายไหมตอน
ใส่หูด
มีฮูดไหมอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวส่องส่อง ไอ้ผู้หญิงนี่ถ้าว่าดูในนี้ซูมอันนี้น่าจะเห็นนะ
เห็นเห็นเห็น
ผู้หญิงนี่กล้าเลื่อมมือเนาะ
ได้แต่ได้แต่
มันเลยลาดเรา
ผู้ชายก็เห็นนั้นพี่บินนั้นมันเปิดนานั้นเห็นยัง
ฮะ เปิดหน้าใช่ไหม
น่าจะอายุไม่เยอะเท่าไหร่นะพี่
อ่า อ่า
นะตอนนี้เห็นเห็น
ชูเห็นหน้าเห็นหน้า
อ่าตอนนี้เห็นอยู่ไม่เป็นไรปล่อยปล่อยปล่อยนี่ไป
เปิดหน้าดูอ๋อรถไม่มีป้าย
ปล่อยไปเลยยังไงรถไม่มีป้ายโทษป้ายออก
อ่า
โอ้อุบาทไม่มีป้ายรถ แม่ทำแม่แต่นิดยังไง
อ๋อหน้าหน้าเห็นชัดเลยตัวชายเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวเอาอันนี้ไปแจ้งความเดี๋ยว
ต้องแจ้งไว้ก่อนนะพี่แบบ
อ่า
อืมอืม
ไม่ทันอันนี้หน้าเปิดประตูไม่ยิงไส้แตกเลยวันนี้เนี่ย
อืมมันมันฮัดคอแล้วแต่
แต่ว่าน้องไปไม่
อ่า
มันไปไม่ได้
ได้
อ่า
นั่นไปไม่ได้แสดงว่ามีมันต้องมีคนเดินมาแน่เลยที่เห็นมันวิ่งไปนะอยู่
มันรู้ตัวแล้ว
เออ
รีบรีบไปกัน
อ่า
นั่นนั่นนั่น
อ่า
นะนะนะรีบ
เอาแล้ววิ่งต้องไม่มีคน
อ่า